อ้าววันนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมทุกคน
เดี๋ยวจะน้ำโผ
ใช่ใช่ เดี๋ยวพาเด็กมาเล่นบ้านบอลครับ ทุกคน รู้ดิเอาไปดิ ไปได้เปล่า ลองไปดิ <coughs> อ๋อ มา <coughs> นี่ ว้าว อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้ ลองไปฝั่งนี้หน่อยดิฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ย <coughs> โอ้ยทุกคนมันจะเข้าในรูแล้วโอ้โห โอ้โหมีผีหรือเปล่านี่ครับไม่กล้าไปหรือเปล่าจะกล้าไปหรือเปล่าครับทุกคน ฮะ
เราจะไป
เอา ว้าว มาเจอนี่อีกแล้ว โอ้ยรูสไลด์ รูว้าว ว้าว เดี๋ยวเราลองขึ้นไปฝั่งนี้นะทุกคน ว้าวว้าวว้าว โอ้ยอันนี้มันหมุนได้ด้วยทุกคนหมุนได้ด้วยโอ้โหไอ้กล้องนุ่ยนี่ รู้อันนี้ดิโอ้โห ว้าว
จะมา
ไม่เอาเหรอ นี่ต้องทำอย่างนี้รู้พี่เขาทำเนี่ย ทำนี่ทำเป็นป่ะ โอ้โห โอ้โหเหล็กสนุกมากครับทุกคน
นี่มันว่าจะปลาไหม
โอ้ยนี่คนเยอะมากเลยครับรถตัด
พี่กับฟ้าสวัสดีค่ะ น้องๆที่มีสาระ
ลงนี่ดิไม่ลงเหรอ โอ้ย จะไปไหนครับเนี่ยโอ้โห เย็บ ว้าวเอา เออ กระโดดว้าว ว้าว โอ้ของเล่นเยอะแยะเลยครับผม โอ้โหตามไม่ทันแล้ว
จะมีอาจารย์ก็มากนะ
ไปไหน ไปไหนครับ เล่นอะไรครับเนี่ย อ๋อ อันนี้ช่าง เราเป็นช่าง